อ๋อ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นอีกช่วงหนึ่งครับ เปิดคลิปมาอีกคลิปไม่ได้ไปแล้วคลิปหนึ่ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ นี่ก็อยู่ในโซนเขต ประโคนชัยอยู่นะครับเรียกว่าช่องตะโก ทางไปอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับเลี้ยวซ้าย ฝั่งทางโน้นนะครับ
มันมันฝนลงเม็ด
ฝนลงเม็ดยิ้มๆเลยนะ โอ้ขายอะไรรถยนต์ด้วยครับข้างทางพวงมาลัยนะครับ
รถคันนี้น่ะมันอยากแซงมันอยากเหยียบเขา
อืม อืมครับชมบรรยากาศ
มันอยากแซงรถคันนี้มันบ่พ้น มันติดไฟแดง
ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงรอรถโดยสารนะครับตะโก
โอจันทบุรี
ตะโกจันทบุรีครับอ้าวไฟเขียวแล้วออกตัว ยาวๆไปนะครับชั่วโมงนี้ <coughs> สัมผัสบรรยากาศ ข้างทางสองสี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง อำเภอนางรองครับนี่ครับ อีกสิบสี่กิโลเมตรถึงนางรองครับอีกนี่ครับป้ายบอกทางครับ
คอยพี่ที่นางรอง
คอยพี่ที่นางรองอู้ต้นตาล นู่นทางนู้นสวยมากเลย มีโอ้ยมีควายด้วยแหละ
ใส่
อันนี้เลี้ยงกระเจ้าเลี้ยงควายอยู่ ตอนนี้ฝนลงเม็ดยิ้มยิ้มนะครับ
เจ้าคือจังไล่ ไล่บ้านแม่
เออ เออไม่ยังดอก นี่ร้านค้าเยอะมากครับเนี่ย ก็ถือว่าเยอะอยู่นะมันติดติดกันอย่างนี้นะ ก็ก็น่าเห็นใจคนขายเนาะไอเราก็อยากจะซื้อเลยไม่รู้จะซื้ออะไร มะขามแช่อิ่ม
บ่มัก
มัน
โอ้ มันบ่โอเค
มันเป็นอาหารกับเป็นอะไรของกินเล่นวะมะขามแช่อิ่ม
เออ ไม่โอเค
ก็ถนนโล่งๆแล้วนะครับสองสี่ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับก็วันที่ ที่เก้าวะ
วันที่เก้า
วันที่เก้าพฤษภาคมนะครับกับการเดินทางกลับ กรุงเทพมหานครนะครับ
ที่เก้า
ไปยาวๆ อาหารตามสั่งนะครับมะขามแช่อิ่มโอ้โหสงสัยจะเป็นของขึ้นชื่อแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้ โอ้ตรงนี้เป็นเวิ้งใหญ่เลยครับนี่ครับใครจะมองเห็นไกลๆนะครับเขาพนมรุ้งนะครับ ที่เห็นเทือกเขาอยู่ไกลๆในลิบตานะครับ
ถนนเวิ้งแล้วก็เวิ้งใหญ่
เออเวิ้งใหญ่เลยเวิ้งมากเลย นี่ก็เป็นโรงงานโรงสีใหญ่นะ บรรยากาศดีมากครับ แต่มันแห้งแล้งไปหน่อยนึง น้อง โรงสีโรงสีใหญ่
ฝนตกปรอยๆ
นี่ก็เข้าเขตอำเภอนางรองเลยครับเนี่ยโอ้โหขึ้นมันเรียกอะไรอาคารพาณิชย์ขึ้นเยอะมากเลย ขึ้นมาหลายปีแล้วเนี่ยยังโล่งอยู่ครับไม่มีคนอยู่ประกาศขายแล้ว นี่ นครราชสีมา
บอกว่าตรงไปบ่
บุรีรัมย์ ตรงไปตรงไปครับตอนนี้ไฟเขียวอยู่ โอ้น้องน้ำนี่ก็เจ้าขุดแล้วลืมเบิ่ง เนี่ยถ้าเลี้ยวขวาก็ไปบุรีรัมย์ เราจะไปกรุงเทพเป้าหมายเราคือกรุงเทพ นี่ครับเขาเขตอำเภอ
ฉันว่าแม่ต้องจ้างตาหมานไปขนมาให้วะ
บุรีรัมย์ ใช่
ขนไม้เออเสียบ่
ฟื้นบ่ เออใส่ฟรีๆใส่อะไรเราจ้างกันเนาะ นี่ก็เข้าเขตอำเภอนางรองแล้วครับ
บ่ฉันบอก ฉันบอกเพิ่นแล้วว่าบ่ให้ตาหมานเด้อเพิ่นว่าเพิ่นขายให้ตาหมานให้ไปตัดเองบอกว่าบ่ต้องให้ ไม่ให้แล้วละว่า แต่ว่าเพิ่นอาจสิจ้างพยาบาลขนมาให้
อืม อืม นี่จะมีต้นเกาะกลางถนนสวยๆนะครับเขตอำเภอนางรอง สาธุ ลง
สาธุ
ศาลพระปู่ ขึ้นชื่อก็ข้าวขาหมูเด้ข้าวขาหมูนางรอง
ฝั่งนี้บ่ ฝั่งขวามือนี่บ่
อืม
ขวาหรือซ้าย
โอ้ยัง
นางรองเข้าขาหมู
มันมีทั้งสองฝั่งเลยอันนี้นี่ก็มีเห็นหมดข้าวขาหมู โอ้ยนี่
ตอนน้องน้องเพิ่นพาไปซื้อมันอยู่ฝั่งพุ่นเด้
อืม
ฝั่งขวาพุ่นเด้
แกะสลักครับเป็น
ร้านนี้อร่อยเพิ่นว่าเพิ่นฮู้เบิด
อืม
<laughs>
เมื่อแปลกมันมักมาทางพี่ลูกน้องสาวชอบมาทาง
เพิ่นบอกว่าข้าวขาหมูร้านนี้อร่อยเพิ่นว่าเออ
ทั้งทั้งนะ ทั้ง มันเหนียวเหนียวเนาะมันแซ่บอยู่นางรอง
ฮู้เบิดนะ อยู่ไอ้
รถติดเลยครับแยกนางรองครับ ก็มาชมบรรยากาศในอำเภอนางรองครับเป็นอำเภอหนึ่งที่มีความเจริญ
มันมาจอดหยังตรงนี้รถอันนี้วะ
มากนะครับนี่ครับอนาคตก็อาจจะขึ้นเป็นจังหวัดนะครับ เพราะมีอะไรนะศาลจังหวัดนางรอง โอ้ย อุ้ยร้านน้ำก็เยอะอยู่ด้วยนี่ ร้านขายกาแฟเมื่อกี้ ข้างทางมาก็โหไหลทางมามีแต่เส้นทึบเธอไปขึ้นที่ยังเห็นบ่
โอ้ยจักเดียวอือ อ๋อ sorry
นี่
เส้นคิ้วบ่เทียบก็มาแล้วเฮ็ดจั่งใด
อืมนางรองนี่ครับในตัวอำเภอนางรองเลย เจริญมาก นี่คนประชากรหนาแน่น อ๋อนี่ก็ผ่านตัวอำเภอนางรองไปแล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งเหมือนเดิม <coughs> ก็เป็นวิถีชีวิต บ้านๆแบบมีอะไรนะ มีวัวควายครับ ตามท้องทุ่งนาไอ้ท้องตามท้องทุ่ง เมื่อกี้มีอยู่ไหมเมื่อกี้ โอ้มีต้นตาลลูกเต็มเลย สำนักงานบังคับคดีจังหวัดบุรีรัมย์โอ้ดีดี
กรมบังคับคดีบ่
อืม เนาะยังไม่ได้ถ่ายไปถ่ายข้างล่าง โอ้ ราคา โอ้เขียวชอุ่มครับหน้านี้ ช่วงนี้ ตอนนี้เราก็เข้าเขตอำเภอหนองกี่นะครับ ถ้าโดยสารก็หนองกี่นางรองประโคนชัยเส้นนี้ เดี๋ยวเลยนะเราถ้ามันเบี่ยงซ้ายแล้ว เดี๋ยวจะถึงที่เขาขายของชำร่วยครับ
ใช่
ขายของป่าเนาะ ขายข้าวสารยังยังไม่ถึงไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เป็นขายต้นไม้อยู่
นี่
เอาก็ให้เลี้ยวก็ให้ชิดฝั่งซ้ายไว้
บอกเข้าใจอยู่อย่าไปลึกไปไหน เลยตรงนี้ไปอีกหน่อยหนึ่งเลยกระบะแหละ
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงชุมชนคนขายของป่านะครับ โอ้ทำเป็นไรเนี่ยเป็นแบบสังกะสีเนี่ยเป็นรีสอร์ทบ่ เป็นแบบวินเทจนะนี่โอ้ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของป่านะครับ ก็กลับ
อยากได้ข้าวผัด ข้าวเหนียวดำ
นี่ครับครัวริมป่าหรือว่า อีกหนึ่งกิโลเมตร ก็เดี๋ยวเราไปลงไปดูกันนะครับ นี่
มันหอดหรอบ่
ตี เออนี่หนึ่งกิโลเมตรตี
อีหลีบ่
กตีซ้ายชะลอนี่ นี่ครับถึงแล้วนี่ นี่นะครับนี่เขาให้มันเขาเต็มไปหมด เขากลับ
อันนี้
จะเลื่อยไก่แค่นี้แหละ นี่จอดตรงนี้นะมันมีรถอันนี้ตรงนี้เอา นี่ครับเออไปจอดยังไปไปจอดหน้าร้านเขาไหมจอดมองที่บัวท่านมีขายเลย
อืม
เออ
บ่เราสิไปซื้อข้าวก่ำแหม
เออกับเบิ้งอย่างอื่นนำ
นี่เด้ข้าวก่ำนี่เราไปจอดหน้าร้านข้าวก่ำเลย
ไปบังหน้าร้านเขา
บ่บังร้าน
อืมซื้อรถ
เราต้องใส่แมส
ไม่ต้องใส่ดอก ก็ถึงแล้วนะครับบรรยากาศ มาชมบรรยากาศร้านค้าครัวริมทางนะครับ ก็หลากหลายเรื่องราวนะครับ ของการค้าขายนะครับ ก็ใครมาก็อย่าลืมแวะนะครับครัวริมทางเลย ไอ้ นางรอง มาหน่อยหนึ่งครับประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะนะครับว่า ครัวริมป่าเนี่ยครับก็มีของขายค่อนข้างเยอะ ของป่าข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็พวก โอ้หลายอย่างอยู่ด้วยนี่ บอกไม่ถูกครับเนี่ยนี่ก็ อะไรว่าหนังงัวบ่ตัวนี้ก็ข้าว นี่ครับราคาก็ไม่แพงครับกันเองมากเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะ ก็ยังมีคนมาสั่งกาแฟอยู่นะ ผู้ใด อืม
บอกให้มาเบิ่งก็บ่เบิ่ง นี่เด้อ
ครัวริมทาง ก็ ขี่ไปเรื่อยๆเด้อไม่ต้องเฝ้าออกไป นิ่มหมดเนาะ นี่นะครับของขายน้ำผึ้งป่าก็มีด้วยนี่ นี่อะไรแหนมเนืมบ่ โอ้ร้านก็ปิดก็เยอะร้านเปิดก็เยอะครับ นี่ครับชมบรรยากาศครัว
ไม่เอาอะไรมากหรอกเอาแค่นี้เลย
เออ นี่ครับบรรยากาศดู
ไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีเวลาทำกิน วิ่ง
นี่ครับไม้ส้มไม้อะไรก็มีหมดครับ โอ้มีหนูนาด้วยหม่ำ
เออ
หม่ำก็เยอะอยู่นี่ครับนี่ครับครัวริมป่าอาหารป่านะครับ นี่ก็สุดท้ายคือก็จะเป็นหลักกิโลเมตรใหญ่ๆนะครับนี่ หลักกิโล โอ้อะไร นะ เข้าสู่โหมดการเดินทางนะครับ Let's go บาย โอ้ยนี่ปลูกไร่ปลูกเลยนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เขตอำเภอหนองกี่นะ ก็ยังเป็นเขตจังหวัดบุรีรัมย์บุรีรัมย์เปอร์ โอ้บรรยากาศร่มรื่นเลย นั่นก็ร่มรื่นครับรถชะลอตัวนี่ข้างหน้ามี อะไรหรือเปล่า นี่ครับ เส้นทางจากอำเภอปราสาท ถึงกรุงเทพนะครับไม่แน่ว่าจะมีกี่อำเภอเราจะผ่านกี่อำเภอนะครับ ก็ ดูไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศข้างทางครับ โอ้ลาบเป็ดก้อยขม ต้มแซ่บ นี่เมื่อก่อนนี่ตื่นไฟอันนี้แหละเมื่อก่อนนี่ตื่นนะนี่
ไฟอันนั้น
เออไฟขายที่ปัดน้ำฝนน่ะโอ้ยว่าแม่นเจอเจ้าพ่ออยู่ข้างทางอีกแล้ว
ว่าแม่นตำรวจดัก
เอ้ยว่าแม่น โอ้ร้านปิดปิดตัวหรือว่าหยุดไม่ใช่ปิดตัวเขาเจ้าหยุดนะ นี่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับคนนี้แน่นตลอดนะแถวๆนี้นะ ไก่ย่างวิเชียรบุรี โอ้รับซื้อข้าวหอมมะลิโลละสิบห้าบาทจุดห้าสิบตังค์
เราต้องเก็บไว้เนาะ
เออมาขายช่วงนี้มาซื้อช่วงนี้ก็โอ้โห
เก็บไว้ บ่แม่นเราต้องเก็บมาไว้มาขายช่วงนี้ <laughs> ช่วงเขาเจ้าจะลงนานี่แหม
อืม อืม
<laughs>
นี่ช่วงนี้ร้านค้าเยอะมาก
มันเป็นกลยุทธ์ แต่มันก็ทำไม่ได้หรอกต้องมีค่าใช้จ่าย
ไปสิมาตากไปสิมาเก็บไม่จะ ตีแล้วก็ขึ้นรถเลย
มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงให้ ใจเย็นๆใจเย็นพ่อ ตำรวจเลยใจเย็นนะ ฉันลงให้ ฉันไม่รีบ
อ่าตอนนี้ก็เข้าสู่ใจกลางเขตอำเภอหนองกี่ครับ เป็นอำเภอสุดท้ายนะครับของเขตบุรีรัมย์ในส่วนของถนนสายสองสี่นะครับก็ หนองกี่นางรองประโคนชัยครับแต่ถ้าเรามาก็เป็นประโคนชัยนางรองหนองกี่นะครับ นี่ครับ พอหมดอำเภอนี้ก็สิ้นสุดก็จะเป็นเขต นครราชสีมา นี่ครับน้องกี นี่ครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งครับที่มีความเจริญพอสมควรครับ เมื่อก่อนนี่มองไปกรุงเทพใหม่ๆนี่มีบ้านบ่หลาย คิวรถก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละเท่าที่จำได้มีรถน้อยๆมีคนมาจอด รถนี่นะรถ ปสองรถแดง บ่มีแอร์บ่มีหยัง โอ้คึกคัก ป้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
พ่อใหญ่อิหยัง
นี่วิ่นแล้ว
เนวิน ชิดชอบ ที่ไปหาพ่อใหญ่ทักษิณบ่ ฮะ
ก็ยังเป็นร้านค้า ยังเหมือนเดิมเยอะเหมือนเดิมอยู่นะ ก๋วยเตี๋ยว
แต่ละมื้อนี่เขาเจ้าได้ขายมื้อละสองสามพันอยู่บ่คะ
โอ้ จักแล้ว นี่ครับ
ตอนแล้ว
เรียกว่าวัดดวงเอาแล้วเนี่ย ก็จะมีขาจรเนี่ยนะครับเพราะว่าคนสัญจรผ่านไปผ่านมาเนาะ นี่ก็เขตหนองบุญนาค
เป็นฟัด
ตอนนี้เราเข้าสู่เขต
เป็นฟัด
นครราชสีมา